อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่า Iwane Goes Nature Japanese Bakery ร้านก็อยู่สุขุมวิท ยี่สิบสาม ค่ะ เรามาคุยกับตัวแทนเจ้าของร้านคุณสิริกร บุญเสริมสุวงศ์ส้มจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณหรีด สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ลองเล่าที่มาที่ไป Iwane Goes Nature และจุดเด่นสิจ๊ะ
เริ่มจากคุณลุงอิวาเนะเปิดเบเกอรี่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็รู้จักกับทางครอบครัว
ค่ะ
ก็เลยมาถ่ายทอดวิชาเบเกอรี่เป็นลักษณะ homemade นะคะ มีทั้งของหวานของคาว แล้วก็เป็นคาเฟ่นั่งทานสบายๆร่วมกัน
เมนูแรก คลาสสิกริคอตต้าแพนเค้กค่ะ
คือเนื้อแป้งมีความกรอบนอก แล้วก็มีริคอตต้าชีสอยู่ข้างในทำให้นุ่มละมุน จะมี honeycomb butter ที่ทางร้านทำเองเข้ากันได้ดีกับกล้วยหอม รสชาติกลมกล่อมละมุนร่วมกันค่ะ
เราไป Swedish pancake สิจ๊ะ
เอกลักษณ์ของเมนูนี้เนี่ย texture เนี่ยจะคล้ายๆกับการรับประทานโมจินะคะ และเข้ากันเป็นอย่างดีกับครีมชีสบลูเบอรี่ที่ทางร้านทำเอง ราดมาประกอบกันกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ
เมนูที่สามจ้ะ
ค่ะ เมนูสลัดตัวนี้พิเศษแล้วก็แตกต่าง เพราะว่าตัวผักที่เป็น fennel หมักกับน้ำส้ม
โอ
ข้ามคืนทำให้รสเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันเป็นอย่างดี
้
dressing ก็จะมีส่วนผสมของส้มนะคะ ก็ยังมีส้มทับทิมสดรวมถึงวอลนัท
ไปต่อจ้ะ
ต้มยำพาสต้านะคะ เป็นต้มยำกุ้งที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะพร้อมกับซอสครีมที่เหมาะกับพาสต้า ประกอบไปด้วยกุ้งขาวนะคะ มะกอกสองชนิด top ไข่กุ้งนะคะ มีรสชาติเข้มข้นไม่จัดจ้านจนเกินไป
ยังไม่จบนะคะ
นามะโดนัทนะคะคำว่านามะเนี่ยหมายถึงความนุ่มมีส่วนผสมของฟักทอง นุ่มแล้วก็ละลายในปาก โดนัทจะมีอยู่สี่ไส้ วันนี้เสนอสามไส้ทั้งมัทฉะช็อกโกแลตไข่เค็มลาวาค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแพนเค้กโดนัทแล้วก็ของคาวและเครื่องดื่มที่ Iwane Goes Nature สุขุมวิท ยี่สิบสาม เป็นอร่อยเลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน Iwane Goes Nature ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านอยู่ทางขวามือ ใกล้กับไปรษณีย์ไทย โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะที่ร้าน Iwane goes nature เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนน คุณจะได้รับสิทธิ์นั้นได้เลย
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery โดยตรงกับร้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ค่ะ ขอขอบคุณ เอ ไอ เอส ที่ช่วยโปรโมทร้าน Iwane Goes Nature อย่าลืมนำ เอ ไอ เอส Point มาแลกส่วนลดกันด้วยนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีนะคะ ติดตามข้อมูลดีๆและโปรโมชั่นเลิศๆผ่านช่องทางที่หรีดได้ขึ้นไว้ให้นี้นะคะอร่อยเลิศคุณหรีดสวัสดีลาไปก่อนค่ะ